อ่ะ สวัสดีครับผมแอดแมวนะฮะ วันนี้ก็ตอบคำถามเนาะวิธีการตั้งค่าสกิลต่างๆ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ กดมาที่เมนูด้านขวาตรงนี้ฮะ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ต้อนรับวีใหม่หรือสกิลนั่นแหละครับ ภาษาไทยมันแปลได้เฮงซวยกระโปกเป็ดมาก ทีนี้มาดูกันฮะ หน้าต่าง ยู ไอ สกิลเนี่ยมันมีแบบนี้ก็คือด้านซ้ายบนคือสกิล ตรงเนี้ยคืออันแรก อันแรกเลยมุมซ้ายแรกเลยก็คือตัวละครหลักเนี่ยคือการอัพสกิล เราสามารถอัพสกิลได้เนี่ยฮะอัพสกิล เราสามารถอัพสกิลตรงนี้ได้นะครับ อ่า ตรงนี้แท็บตรงนี้คือแท็บ class นะ class cleric class priest เนาะของผมเนาะเล่นพระ อืมผมก็อัพสกิลตรงนี้ พออัพสกิลเสร็จแล้วปุ๊บ ตรงแท็บด้านซ้ายตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการจัด setting หน้าต่างสกิล ฝั่งขวาเนี่ยจะมีสกิลหน้าที่ หนึ่ง กับสกิลหน้าที่สองนะฮะ สกิลหน้า หนึ่ง สกิลหน้า สอง ให้เรากดเปิดใช้งานตรงนี้ก่อนนะฮะ มันจะสามารถเปิดปุ่มสลับหน้าต่างสกิลได้นะครับ แล้วก็สกิลมาเรียง แล้วก็กดสลับหน้าสกิลเอา ส่วนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าคอมโบ คอมโบคืออะไรครับ คอมโบก็คือเมื่อเรากดใช้งานสกิลแล้ว แล้วเรากดปุ่มตรงช่องสกิลเดิม มันก็จะสามารถคอมโบได้ เดี๋ยวแอดแมนจะลองคอมโบให้ดูแล้วกัน เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น เอาเป็นคอมโบไหนดีอะสักสักหน่อยแล้วกัน อ่า สมมติว่าแอดแมวใช้สกิล เอาสกิล สกิลนี้แล้วกัน อ่า แอดแมวเริ่มต้นด้วยสกิลนี้ ต่อคอมโบด้วยสกิลนี้ใช่ไหมอ่า แอดแมวก็อาจจะแบบเอาสกิลนี้ลากเข้าไปเป็นช่องที่สองใช่ไหมอืม ช่องสอง นี่ช่องสอง แล้วก็ตามด้วยสกิลอะไรดีอะคอมโบ หลังจากงัด ใช้โล่กระแทกใช้งัดเสร็จแล้วไงต่อ ก็ใช้อ่า แกนคอต่อเลย อ่า แกนคอต่อ อ่า แกนคอต่อ อ่า พอแกนคอเสร็จแล้วปุ๊บก็ อ่า ไมเบเกอร์ได้ป่ะ ไมไมเบเกอร์ได้ไหมมันนี้ไมเบเกอร์ไม่ได้นะ <laughs> อ่า Chain Lightning ต่อเลยอ่ะ มาตามด้วยอ่า Lightning Bolt อ่ะ เนี่ย อันนี้คือเรียกว่าคอมโบนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าคอมโบเป็นยังไงนะครับ อ่ะลองดูอ่ะจะลองดูต้องไปอ่ะดูนะ นี่ฮะสกิลหน้าหนึ่งหน้าสองกดตรงนี้เห็นไหมอ่ะผมกดคอมโบนะ ผมกดปุ่มตรงโจมตีนี่เห็นไหมไอ้ที่เป็นรูปโล่กระแทกอ่ะปึ๊บ เห็นไหมมีคอมโบขึ้นเห็นไหมฮะ กดที่เดิมเลยเห็นไหมฮะ นี่คือคอมโบปั๊บป้าป้าบต่อด้วยคอมโบอย่างนี้ต่อ ถามว่ามันเหมาะกับอาชีพอะไรครับ การกดคอมโบเนี่ย มันเหมาะกับอาชีพที่ต้องเล่นเป็นคอมโบฮะ ไม่ว่าจะเป็น mercenary เอ่อ acrobat swordmaster หรืออื่นๆที่เล่นคอมโบฮะ แต่หลับสลับพระอย่างแอดแมวเนี่ยไม่เหมาะอย่างยิ่งนะฮะคอมโบ เพราะฉะนั้นแอดแมวจะยกเลิกครับ <laughs> ผมจะไม่ใส่คอมโบ เพราะงั้นแอดแมวเป็นพระใช่ไหมแอดแมวก็จะใช้สกิลตามปกติเนี่ยแหละ อืม สกิลตามปกติเลยของแอดแมวนะครับ ก็จะใช้สกิลวางประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสกิลบางสกิลออกเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีไอ้นี่เพิ่มแล้ว อืม ต้องเอาฮิว เอาฮิวไว้ข้างบนดีกว่าไหมเออ